สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายน ราคาทองคำคืนวันศุกร์ยังปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องทำ All-time high ขึ้นไปแตะ สองพันห้าร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์ ปิดตลาด สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสาม ดอลลาร์ ตลอดทั้งสัปดาห์ราคาทองคำเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบ ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งปัจจัยสนับสนุนก็เป็นเรื่องของเงินเฟ้อ ซี พี ไอ พี พี ไอ ของสหรัฐที่มีแนวโน้มลดลง ทำให้ตลาดก็มั่นใจว่าเฟดต้องลดดอกเบี้ยอย่างแน่นอนนะคะ เราก็มีความเห็นของ จอห์นฟอสมาวันศุกร์ด้วยเป็นที่ปรึกษาอาวุโสของพาเวลบอกว่า ถ้าเฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุม เดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคม ก็ลดไปเลยดีกว่าในการประชุมครั้งนี้เดือนกันยายนนะคะ อีกท่านหนึ่งอดีตประธานเฟดสาขานิวยอร์กดัตลีย์นะคะ ก็บอกว่า มีโอกาสสูงที่เฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมรอบนี้นะคะ ทำให้ตอนนี้ตลาดก็เริ่ม คาดการณ์ว่ามีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ ว่าอาจจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง ก็คิดว่าน่าจะลด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไปก่อน นะคะ ถ้าลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดูเหมือน เศรษฐกิจเนี่ยดูเหมือนย่ำแย่นะคะ เฟดก็อาจจะตัดสินใจว่า ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไปก่อน แล้วขอดูข้อมูล เศรษฐกิจของสหรัฐตัวอื่นๆอยู่นะคะ ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust สัปดาห์ที่แล้วเข้ามาซื้อทองคำ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ตันค่ะ ตัวเลขสวยเหลือเกิน สัปดาห์นี้ก็คงพลาดไม่ได้นะคะ การประชุมเฟด ก็คาดการณ์ว่าเฟดก็คงน่าจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็เป็นการปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบหลายปีทีเดียวนะคะ ซึ่ง อันนี้ตลาดก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษในการประชุมรอบนี้ แล้วก็มีการเปิดเผย dot plot ก็คือประมาณการอัตราดอกเบี้ยของเฟดด้วยนะคะ จากเดิมเนี่ย เฟดคาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ยปีนี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะลดเพิ่มเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะคะ ก็ติดตามกันน่าจะมีผลกับราคาทองคำพอสมควรทีเดียว แนวโน้มราคาทองคำสปอตถ้าดูเทคนิคเป็นขาขึ้นนะคะแต่ด้วยขึ้นมาเยอะ เดี๋ยวตลาดก็คงรอดูการประชุมเฟดก่อนนะคะว่าตกลงเฟดตัดสินใจยังไง เกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยนะคะ ทองคำให้แนวรับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะแนวต้าน สองพันห้าร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์และ สองพันหกร้อย ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมวันเสาร์ขายออก สี่หมื่นหกร้อย บาทเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทตลอดทั้งสัปดาห์เพิ่มขึ้นหกร้อยบาทค่ะ แนวรับ สี่หมื่นสี่ร้อย บาทเนี่ย แล้วก็ สี่หมื่นสามร้อย บาทนะคะแนวต้าน สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาทและ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะก็อาจจะขายทำกำไรถ้าเห็นประมาณสัก สี่หมื่นเจ็ดร้อย ถึง สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะแล้วก็ ค่อยเข้ามาลงทุนนะคะถ้าเป็นการลงทุนระยะสั้นแต่ถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวก็ถือต่อไปได้ นะคะ ส่วน Gold Future Gold Life Future นะคะก็ Let Profit ตันแล้วก็อาจจะขายทำกำไร ตรงบริเวณ สองพันห้าร้อยแปดสิบหก ถึง สองพันหกร้อย ดอลลาร์สำหรับ Gold Future นะคะ Gold Life Future ก็ บวกไปอีก ห้า ดอลลาร์นะคะประมาณ สองพัน ห้าร้อยเก้าสิบ กับ สองพันหกร้อยห้า ดอลลาร์นะคะ สำหรับเงินบาทวันศุกร์แข็งค่าขึ้นประมาณ ยี่สิบ สตางค์นะคะอยู่ สามสิบสาม บาท ยี่สิบ สตางค์ ตลอดทั้งสัปดาห์นี้แข็งค่าขึ้น สามสิบ สตางค์นะคะแนวโน้มเงินบาทยังมีโอกาสแข็งค่าขึ้นได้ต่อ นะคะ แนวรับ สามสิบสาม บาทค่ะแนวต้าน สามสิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ เช่นเดียวกับ ยู เอส ดี Future นะคะให้กรอบแนวรับแนวต้านเท่ากันค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ